เรื่องราวความรักของคู่รักหน้าคมที่เคยสร้างความฮือฮาในวงการตอนแรกทั้งคู่เคยแต่งงานแล้วแต่สุดท้ายก็เลิกกันไปจากนั้นฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็เริ่มต้นชีวิตใหม่คือต่างคนก็ต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะฮะจนมาปิ๊งกันในเวลาที่ต่างคนต่างดังมากๆเลยต้องมาคบกันแบบแอบแว่วๆมาว่าแม่ฝ่ายหญิงไม่ค่อยปลื้มฝ่ายชายเท่าไหร่เพราะเขามักจะ มาส่งลูกสาวแล้วก็ขับรถจากไปเลยคือไม่ทักทายแม่
อืม
ไม่เคยเข้ามาทำความรู้จักกับแม่สักทีหนึ่งแต่เรื่องราวยิ่งยุ่งเมื่อชีวิตของฝ่ายหญิงเนี่ยเริ่มตกต่ำเขาว่าอย่างนั้นขณะที่ฝ่ายชายก็ยังอยู่ข้างๆไม่ห่างช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จนเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแม่ฝ่ายหญิงก็ยังตกอยู่ในความทุกข์จนต้องโอ้อันนี้ง่ายเนาะ
อืม
จนต้องแยกทางกัน
อันนี้ขออีกทีดิ ไม่ได้ทำให้ฟังเลย
ไม่ต้องฟังเดี๋ยวฉันเฉลยให้เธอฟัง
เออ
นะแต่ก็ยังคงมีความสัมพันธ์ไว้จนกระทั่งคู่รักหน้าคมค่อยๆคบกันอย่างเงียบๆไม่มีใครรู้แต่สุดท้าย ความรักก็ไม่ใช่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจึงเลิกรากันไปแบบไม่ต้องให้ใครรู้พอถึงตอนที่ทั้งคู่เลิกกันชีวิตกลับไปเป็นปกติเขาว่าอย่างนั้นไม่มีข่าวลือไม่มีเสียงซุบซิบใดๆซึ่งก็อาจจะดีกว่าที่ไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็จบลงแบบเงียบๆเขาว่าอย่างนั้นแต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่ในช่วงเวลา หรอเลิกแล้วหรอ
ใครอ่ะ
พิงกี้กับพี่ตุ้ย
นี่
ตุ้ยธีรพัฒน์เหรอ
กับพิงกี้เขาว่าอย่างนั้น
ไหนดูดิ ใช่เหรอ
ก็นั่นก็หมายความ
ใช่ป่ะ คุณก็เปิดไปงั้นเลย คุณก็สาระนะ ไปเปิด <laughs>
ค่อยคบกันเหรอแม่
เออเขา
เขาก็ไม่เคยเปิดตัว
เคยประกาศว่าเขาไม่เคยเปิดตัวว่าเขาคบอะไรกันเนี่ย มี
เขาก็ไม่เคยเปิดตัว
เดี๋ยวก่อนนะแววมาแม่ฝ่ายหญิงไม่ค่อยปลื้มฝ่ายชายเท่าไหร่ อ้าวแล้วแม่ฝ่ายหญิงจะไม่ปลื้มได้ไงอยู่ข้างใน
มันก็เนี่ยแม่กำลังตกทุกข์ระกำอยู่เธออ่านต่อสิ
ไหนดูสิเพราะเขาไม่จะส่งลูกสาวขับรถจาก เรื่องเรายุ่งเหยิงไม่ชีวิตเรื่องตกต่ำขณะที่ฝ่ายชายยังอยู่ข้างไม่ห่างช่วยเหลืออย่างเต็มที่จนเมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแม่ฝ่ายหญิงตกอยู่ในความทุกข์อ๋อ
เข้าใจยัง
แต่ก็ยังความสำคัญไว้จนกระทั่งคู่รักหน้าคมไม่ค่อยคบกันอย่างเงียบ
หนุ่มอ่านข่าวตัวเองไม่ต้องไปอ่านข่าวคนอื่นไม่ต้องเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านที่บ้านไปอ่านข่าวตัวเองนู่นสรุปแล้วนักกีฬาที่ตอนนั้นชกมวยอ่ะเธอ
เดี๋ยวก่อนดูก่อนดิ นักกีฬาที่ตอนนั้นคุณมดดำบอกว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชาย
เขาเป็นผู้ชายแต่มีอัณฑะเล็กตอนนี้อ่านข่าวอยู่
ตกลงตอนนี้เนี่ยเขาเปิดผลมาแล้วนะครับอีมานเคลิฟนะครับก็นักชกเหรียญทองโอลิมปิกวัยเป็นเพศชาย
อืม
นี่คนนี้ใช่ไหม
เธอ ในระหว่างที่เราจัดรายการอยู่
ทำไมฮะ
ทำไม
มีคนส่งมาบอกว่ายังไม่เลิก
ยังไม่เลิก
อ้าว
ยังไม่เลิก
เห็นป่ะ
อ้าวอ้าว
เขาหรือเปล่าแม่คู่นี้หรือเปล่า
คู่เขาหรือเปล่า
ยังไม่เลิก
อันนี้ในข่าวเขาหมายถึงผู้อื่นหรือเปล่า
คู่เขาหรือเปล่า อันนี้เอานี้ดีกว่าอันนั้นเขาบอกเป็นผู้ชายแล้วเอาเขาตัวไปแล้วอันเนี้ย ยังไง
อืม
ใครเขาบอกไม่เลิก
ตกลงยังไม่เลิก เอาแล้วคุณไปพูดก่อนนี้เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะก็ไม่เลิกไง
ก็คุณไปพูดอย่างเงี้ย
บอกก็ส่งมาทันทีเลย
อันนี้เจ้าตัวส่งมาเองว่าหรือว่าเจ้า
คุณพูดแบบเนี้ยอีกหน่อยอาหารหมาต้องเข้าข่าวใส่ไข่แล้ว
เพิ่งเจอกันค่ะวะ
ตัวส่งมาหรือว่าไง
ก็นั่นไงใครส่งมา
ไม่ต้องรู้
เพิ่งเจอกันค่ะส่งมาว่าเพิ่งเจอกันค่ะจะใคร
เพิ่งเจอกันค่ะ
เพิ่งเจอกันค่ะเขาแสดง
อะพี่
โอเค
ตัวพิงกี้ส่งมาเองไง
นั่นแหละ ฉันไม่ค่อยรู้จักใครเด้อ
พิงกี้ส่งมาเองไง
ไม่ต้องยุ่งกับเขามันก็ไม่เลิกจบ
ก็คุณก็เป็นคนอย่างเงี้ยคนชอบไปพูดอะไรเรื่อยเปื่อย
ไอ้หนุ่มเมื่อกี้มึงอ่านใหญ่เลยเนาะอีผีอีบ้าอีผีหาซาตานเมื่อกี้อ่านใหญ่เลยแหมอุ้ยสนับสนุนกูอย่างนี้อย่างนี้ก็ส่งมาปุ๊บแล้วเอาใหญ่เลย
เอ้า ก็ไม่รู้ไง ผมไม่รู้ ก็เลยถามไง
กลัวเป็นหมาไอ้เรื่องกลัวอีหนุ่มไม่ต้องกลัวเรื่องกลัวเป็นหมาหรอกหมาได้เป็นแน่ๆ
เอาอ่านดิอ่านสิ เอาใหม่
ไม่ต้องอ่านแล้วเอาข่าวนี้ข่าวนักกีฬาโอลิมปิกไป
ตกลงไง ตกลงไม่ใช่เขาใช่ไหม
หน้าคม
เขาไม่เลิก
จะได้คิดคนใหม่
เขาเขียนถึงคนนี้แหละแต่สรุปแล้ว
มี
เขายืนยันมาเองเลย
เขายืนยันว่าเขาไม่เลิก
เขายืนยันมาเองเลยนะว่าไม่ได้เลิกนะ คุณแก้ข่าวอย่างเป็นทางการนะเอา
ไม่แก้ข่าวฉันอ่านจากไอ้
คุณเอ่ยชื่อเขาเมื่อกี้คุณเอ่ยชื่อตุ้ยธีรพัฒน์กับพิงกี้
เขาหมายถึงว่า
คุณต้องพูดกับเขาไปเลยว่ายังไม่เลิกคุณก็ต้องตอบเขาไปเลย
เขายังไม่เลิกจบ อ่านข่าวตัวเอง
ยืนยันนะยังไม่เลิกนะ
อีหนุ่มอ่านข่าวตัวเอง
ไม่ยืนยันนะ
เขาไม่เลิก
ผมก็จะเลิกยังไงวันก่อนยังเห็นพิงกี้ยืนเต้นเต้นเต้นอยู่ดูคลิปเขาอยู่เขายังเต้นอยู่เขายังมีความสุขอยู่เลยผมก็ยังงงๆอยู่
ฉันปิดมือถือแล้ว <laughs> ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่มีใครหน้าคมกว่านี้แล้วใช่ไหม
ก็
มีแค่คู่เดียวนะ
มีไหม
ไม่คำว่าหน้าคงก็เคยวิงกี้นั่นแหละ
หน้าคมกันที่กูก็มีดแล้วล่ะ น้องมีดน้องมีดกับน้องคัตเตอร์
ก็ กลัวจะหมายถึงคู่อื่นเนี่ยบอกหน้าคมเผื่อมันคมอยู่หลาย
บอกหน้าคมหน้าคม
มันก็คือเขาก็แบบเขาก็คมทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยอะ
คู่
เป็นไงมดดำ นี่คนเขาส่งก็มาคุณมดดำอาหารหมาซะหน่อยไหมล่ะ
อีบ้า
แม่ เนี่ย
อีบ้าไปแล้วต้องให้กูก็ว่าวิ่งไปขอบพระคุณลูก
ขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณมดดำครับขอบคุณน้องแองจี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ช็อต feel จริงๆเลยเจ้าตัวก็ส่งมาเองเลย บอกกูยังไม่เลิก
เอาละ
เลยบอกแหม
ไปแล้วนะ
ตุ้ยกับพิงกี้พี่ตุ้ยกับพิงกี้เขาส่งมาเลยเป็นไงล่ะกูยังไม่เลิก
ไม่เขาบอกว่าเพิ่งเจอกันค่ะ
เพิ่งเจอกันกูยังไม่เลิก
อ๋อมีเหรอ
ไปแล้ว
เห็นไหมล่ะ
มีกูยังไม่เริ่มเพิ่มมาอีกเหรอ
เนี่ยกูยังไม่เลิกเขาบอกเลย